ข้อ 402 ก็บุคคลใดไม่ฟังธรรมโดยเคารพบุคคลนั้นชื่อว่าย่อมปฏิบัติเพื่อความเสื่อมสูญแห่งพระศาสนาส่วนผู้ฟังอยู่โดยเคารพชื่อว่าย่อมปฏิบัติเพื่อความไม่เสื่อมสูญแห่งพระศาสนาเหตุนั้นในปัทมวรรคจตุถาปัณณาสปัญจกนิบาตอังคุตตรนิกายพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธรรมห้านี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเลือนหายเพื่ออันตรธานแห่งพระสัทธรรมห้าประการเป็นไฉนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่ฟังธรรมโดยเคารพย่อมไม่เรียนธรรมโดยเคารพย่อมไม่ทรงจำธรรมโดยเคารพย่อมไม่ไตร่ตรองอรรถแห่งธรรมที่ทรงจำไว้โดยเคารพ รู้อรรถรู้ธรรมแล้วย่อมไม่ปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรมโดยเคารพภิกษุทั้งหลายธรรมห้านี้แลย่อมเป็นไปละดังนี้จตุถสูตรจบอรรถกถาจตุถสูตรนั้นว่าข้อว่านัสสกจังธัมมังสุนันติความว่าเป็นผู้ไม่เงี่ยโสตลงกระทำกิจที่ทำดีแล้วฟังอยู่บทว่าณปริยาปุนันติความว่าแม้เล่าเรียนธรรมตามที่ฟังแล้วก็ย่อมไม่เล่าเรียนโดยเคารพคาถาว่าด้วยการฟังธรรมโดยกาลจบ